สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง
ๆ มาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ
พบกับครูเจน
และพบกับคุณครูเอิงเอยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูเจนจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กกกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กกคือมาตราที่สะกดด้วยกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอรอ และคอรอเป็นตัวสะกดค่ะ ซึ่งออกเสียงเหมือนกับกอไก่สะกดนั่นเองค่ะเด็กๆ
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ว่ามาตราตัวสะกดแม่กกคืออะไรแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่กกมีอะไรกันบ้างค่ะ คำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดได้แก่คำว่า โยกเยก ปาก พริก คำที่มีขอไข่สะกด เช่นคำว่า เลข สุนัข สุข คำที่มีคอควายสะกดได้แก่คำว่า โรค ประโยควรรค คำที่มีคอระฆังสะกด เช่นคำว่า ก้อนเมฆ คำที่มีกอรอสะกด เช่น จักร คำที่มีคอรอสะกด เช่น สมัคร
เด็กๆรู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเจนจะมาฝึกให้เด็กๆร้องเพลงมาตราตัวสะกดแม่กกกันค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกร้องเพลงพร้อมกันเลยค่ะ มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวานจำขึ้นใจ จำขึ้นใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนร้องเพลงกับคุณครูเจนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูท่าเต้นน่ารักน่ารักกันดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
มาตราแม่กก มาตราแม่กก ไก่ไข่ควาย ไก่ไข่ควาย คอระฆังตีดังกังวาน คอระฆังตีดังกังวาน จำขึ้นใจ จำขึ้นใจ โยกเยกเลขหก โยกเยกเลขหก เมฆโรคโชค เมฆโรคโชค ล้วนสะกดด้วยแม่กก ล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัว มีสี่ตัว
เด็กๆร้องกันได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆร้องกันได้ เรามาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบดีกว่าค่ะ
มาตราแม่กกมาตราแม่กก ไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานคอระฆังตีดังกังวานจำขึ้นใจ จำขึ้นใจโยกเยกเลขหกโยกเยกเลขหก เมฆโรคโชคเมฆโรคโชคล้วนสะกดด้วยแม่กกล้วนสะกดด้วยแม่กก มีสี่ตัวมีสี่ตัว
ช่วงฉายเดี่ยว คำใดที่สะกดด้วยมาตราแม่กก อมยิ้ม เค้ก โดนัท เร็วค่ะเร็วค่ะ ข้อไหนนะ คำตอบก็คือ เค้กค่ะ คำในข้อใดไม่ใช่ตัวสะกดในมาตราแม่กก เลข แขน เมฆ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาค่ะคำตอบก็คือแขน
สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกกันไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณเอ๋ย
ไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าวันไหนเด็กๆรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ คำนี้ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่กกหรือเปล่า เด็กๆก็ลองร้องเพลงดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอ๋ย
และคุณครูเจนขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ
บ๊ายบาย